และนี่ก็คือชินจังเวอร์ชั่นคนแสดงจริงทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยชินจังอะโตขึ้น 20 ปีแล้วทุกคน โดยตรงนี้เนี่ยเป็นชินจังที่โตขึ้นนะครับ แล้วไม่ได้มาแค่ชินจังทุกคนมีทั้งฮิโรชิมิเซเอะด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่ทุกคนเขานำเสนอได้ดีมากนะครับคือใน 20 ปีต่อมาชินจังก็ยังชอบหน้ากากแอคชั่นเหมือนเดิม นี่ทุกคนนี้จะเป็นโนฮาร่าฮิโรชินะครับใน 20 ปีต่อมาทุกคนหรือว่าพ่อของชินจังนั่นเองทุกคน อันเนี้ยเราว่าเขา cast นักแสดงมาได้เหมือนมากๆนะครับดูดิด้วยหน้าตาด้วยทรงหน้าด้วยทรงผมทุกคนคือเหมือนและแถมยังใส่สูทไปทำงานเนี่ยเหมือนเดิมด้วย นี่ทุกคนนี่จะเป็นโนฮาร่ามิเซเอะเวอร์ชั่นคนแสดงจริงนะทุกคนหรือว่าแม่ของชินจังเองทุกคนดูดินักแสดงเขา cast มาได้สวยมากนะครับแล้วแบบเหมือนมิเซเอะในการ์ตูนเลยดิทรงผมเสื้อผ้าเลยคือเหมือนมากๆเลย นี่ทุกคนนี้แถมให้นะครับทุกคนมาเหมือนกันนี่ใครทุกคนดูแล้วรู้เลยไหมว่าใครก็คือคุณครูใหญ่หรือว่าหัวหน้าแก๊งทุกคนเนี่ยคือเหมือนมากๆนะครับดูดิใส่สูททรงผมแว่นตาอะไรคือเหมือนมากเนี่ยทุกคนดูดิดูแบบเต็มตัวคือ อันนี้เหมือนถอดออกมาจากการ์ตูน